สวัสดีครับ อยู่กับผมควาญจ่อยนะครับ ยินดีต้อนรับครับผม สู่ครอบครัวพังใบเฟิร์นครับ วันนี้เราก็ได้พาน้องช้างนะครับ มาผ่อนคลาย จะผ่อนคลายยังไงนั้นไปดูกันเลย นี่นะครับทุกคน คือที่ผ่อนคลายที่ใหม่ครับผม สำหรับเด็กๆนะครับ อากาศร้อนๆพาน้องๆนะครับ ไปเล่นน้ำมานะครับ ก็จะคุยกันนะครับ เด็กๆก็จะคุยกันว่าโอ้ยวันนี้ทำไมฉันดีใจจังเลย อากาศร้อนๆฉันได้ลงเล่นน้ำด้วย นี่นะครับ ต้นไม้คือที่ ผ่อนคลาย ให้เวลาคันครับผม อาบน้ำเสร็จทาแป้งใหญ่เลย นี่นะครับผม ตอนลงเล่นน้ำนะครับ อาจจะไม่ได้เห็นน้องๆนะครับ เล่นเพราะว่าควาญจ่อยนะครับ มาคนเดียว ไม่มีใคร ถ่ายกล้องให้นะครับ เราอยากให้เห็นนะครับ ทุกมุมของน้องๆของเด็กๆกันนะครับ ไม่มีความสุขจังเลย วันนี้พาน้องๆนะครับ มาเดินเที่ยวข้างนอกนะครับ กลัวน้องจะเบื่อนะครับ อยู่แต่บ้าน โอ้ยเล่นใหญ่เลย นี่ พาไปดูเจ้าป๋อมแป๋มหน่อย ว่าจะเป็นยังไงบ้าง อากาศร้อนๆได้ลงเล่นน้ำนะครับ ชื่นฉ่ำใจครับผม นี่จะคุยกันแล้ว จะคุยกันแล้ว จะคุยกันอะไร บอกพ่อจอยหน่อยเร็ว นี่ เห็นไหม คุยกันด้วย โอ้โห อะไรนี่ ฮะ หันหน้ามานี่ดิลูก อะไรทำมาโชว์ ก้นกัน ก้นใครสวยกว่ากว่าใครบ่ โอ้โห ไม่อยากเห็นก้นหรอก อยากเห็นหน้าหนูดีกว่า อ่ะแปมลูก แปม แปมมานี่แล้วลูกเร็ว แปม เขาจะเป็นน้องที่ติดพี่มาก นี่ ใบเฟิร์นเล่นใหญ่เลย น้ำเสร็จก็อาบอาบแป้งเลย พาน้องๆมาผ่อนคลาย บรรยากาศข้างนอกบ้างนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ <laughs> เล่นสนุกใหญ่เลยนะครับ คือมันก็จะเป็นอารมณ์ของคนดีใจอ่ะ ดีใจที่ออก ออกมาเดินเที่ยวออกมาเดินเล่นนะครับ เสียดายนะครับ ที่เมื่อเช้าเราไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้เห็นนะครับ โอ้เวลา น้องช้างเขาคันนี่ เหมือนกับ ถูกับต้นไม้อ่ะ ใบเฟิร์นถู จนผิวถลอกเลยนะครับ อะไรจะคันเบอร์นั้นนะครับ สงสัยไม่ได้ถูมานานเก็บกดครับ เดี๋ยวมีโอกาสนะครับ จะพาไปเที่ยวบ้านบัวบานบ้าง ไปไหมใบเฟิร์น ไปหา ไปหาหนุ่มรอไหม ไปหาหนุ่มรอไหมจะพาไป ฮะ ไปไหมใบเฟิร์น ใบเฟิร์นทุจ้าก่อนเร็ว ใบเฟิร์น อ่ะเถียงกันเร็ว เถียงยังไง เรื่องกินต้องยกให้นางนะครับ นี่ พาเจ้าตัวแสบมาหาเล็มหญ้าหน่อย อุ้ยพ่อจอย หญ้าช่วง หน้าแรงๆก็จะประมาณนี้นะครับไม่โตหรอก พ่อจอยมานี่เร็ว นี่ครับผม บรรยากาศเย็นครับน่านอนจังเลย ผมแปมชวนพี่ใบเฟิร์นนอนแล้ว อากาศ เย็นๆนะครับ ได้ออกมา หลบ ร่มนะครับโคนต้นไม้บ้าง อากาศจะเย็นเป็นธรรมชาติลมแผ่วเบาๆโอ้บรรยากาศดีจังเลย ผมแปมถามพี่ใบเฟิร์นสนุกไหมพี่ เราได้ออกมาเดินเล่นแล้วสนุกไหม เป็นน้องที่ ไม่ห่างจากพี่เลย เดินออกห่างกันไม่ได้นะนี่ร้องเลย อือหือฝุ่นเต็มหน้าเลย ฝากเป็นกำลังใจให้ควาญจ่อยด้วยนะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้พาเด็กๆนะครับมาเที่ยวนอกบ้านนะครับ ภาพอาจจะดูสั่นๆหน่อยนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ อุ้ย อุ้ยทำไมมือควาญจ่อยสั่นเทะ ทำไมมือสั่นเทะ นี่ก็จะเป็น อีกบรรยากาศนะครับทุกคน น้องๆได้ ออกมาผ่อนคลายครับผม ก็จะอารมณ์ก็จะเหมือนเราไปเที่ยวนอกบ้านก็จะประมาณนี้แหละ อยู่ที่บ้านก็น่าเบื่อเนาะ เนาะป๋อมแปมเนาะ ที่บ้านก็น่าเบื่อ เดี๋ยวพาไปหาบัวบานสุดหล่อไปไหม ไปไหม เดี๋ยวพาไป ฮะ ไปไหม เดี๋ยวพาไปหาหนุ่มหล่อ เสน่ห์แรงด้วย มีแต่สาวๆมารุมจีบเลยนี่เจ้ารถถังครับ เจ้ารถถังนี่หาของกินเป็น เป็นแบบเหมือนแบบ ฉันขายไม่ได้อะ ฉันต้องได้กินอะ เรื่องกินเรื่องใหญ่ครับ เจ้ารถถัง นี่ เจ้าป๋อมแป๋มได้มาเที่ยวนอกบ้านด้วยมีความสุขไหมลูก แปม มีความสุขไหมครับ มีความสุขจังเลยอารมณ์ก็จะประเมินมานี้ครับ กินหญ้าไปห่วงพี่ไปครับผม สาวเล็กในบ้านนะครับ สาวเล็กของบ้านครับ เมื่อไหร่เนาะพี่ใบเฟิร์นจะมีน้องให้ป๋อมแปมเล่นด้วยนี่ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับผม เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ป๋อมแปมก็จะ อ่า ไปเที่ยวแล้ว ไปหาของกินแล้ว ไปก่อนครับ ไปหาของกินให้เด็กๆก่อนครับ สวัสดีครับ